สิบสอง ราคาเท่าไหร่นะ แปดพันเก้าร้อย ค่ะพี่ขาสั้นชายอ๋อรวมผ้านะรวมผ้าผ้าวอร์มผ้าล่มผ้า cotton รวมทุกอย่างเลยเอามาลองดูรีวิวก่อนแล้วกัน
ว่างแค่ลูกรีวิวนะคะ
เพราะตอนนี้ว่างแค่ลูกรีวิวแล้วแม่ใครที่จะเอานะขาสั้นชายก็คือได้ลูกรีวิวเลย นะคะได้เป็นลูกรีวิวเลยค่ะลูกค้าขาสั้นชายนะคะ ลำลองลำลอง ราคาดีมากเพราะถ้าเป็นงานญี่ปุ่นจะโดดไปอยู่ประมาณสตาร์ทที่ลูกละ เก้าพันเก้าร้อย ลูกละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน หนึ่งหมื่นสามพัน อย่างนี้แล้วค่ะแม่
ไนกี้ไดฟีค่ะ
เอ อแบรนด์พอมีนะงานกีฬานะคะไนกี้นะงานเซิร์ฟ เจเจ ผ้า cotton อุ้ยนี่จะเป็นแก๊งเซิร์ฟเหรอแก๊ง feel แบบผ้า cotton cotton เซิร์ฟแล้วก็
อาดิดาส
ของพีดีอะค่ะลูกค้าเขาจะทำเป็นสไตล์เอวยางยืดแบบนี้ นะคะยางดีนะที่มีเซิร์ฟเซิร์ฟแท้จะเป็นผูกเชือกหน้า นะคะยางดีแม่สภาพดีกริบตัวเนี้ยขายดีสุดๆแต่ก่อนหนูมีงานญี่ปุ่นที่เป็นงานโนหนึ่งนะขาสั้นชายสี่หนึ่งศูนย์หนูเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะรู้จัก นะสี่หนึ่งศูนย์แม่ปีนี้นะได้งานของแพนด้ามาตีตีแตกเลยและราคาเบามากอันนี้เก้าสิบโลเท่าไหร่ แปดพันเก้าร้อย
แปดพันเก้า
แปดพันเก้าร้อย ลูกค้า นะออกเซิร์ฟออก cotton อันนี้ไม่ปนงานยีนนะคะพี่เป็นผ้าบางหมดเลยเป็นผ้าแบบใส่หน้าร้อนขายยิ่งขายดีมากตัวเนี้ยมีเท่าไหร่ก็หมดเป็นอีกหนึ่งรายการที่ขอตัดตู้กันมาแล้ว <laughs> ขอตัดตู้คอนเทนเนอร์เลยนะ มีเท่าไหร่พี่จะโอนเงินล็อกไว้เลยแม่แต่ว่าหนูไม่หนูไม่ได้รับนะหนูไม่ได้รับนะแม่หนูให้สิทธิ์ลูกค้าจองพร้อมกันหมดเลยลูกค้าขายดีจริงค่ะสั้นชายยกกระสอบนะคะเอ่อสี่สิบห้ากิโลก็จะเป็นตัว พี ดี เนาะแต่ถ้านี้มา sample ให้ เก้าสิบโลหนูไม่รู้รอบหน้าหนูจะได้เอามาเปิดหรือเปล่าเนี่ยลูกค้า <laughs> วันนี้เก็บรีวิวไว้ก่อน วันนี้เก็บรีวิวไว้ให้ให้ได้เยอะที่สุดล็อตเก้าสิบโลลูกค้า นะคะเมื่อเช้านี้ใครมาทัน F ตัวไหนบ้าง
พี่พลอย
ลูกค้า อะไร
ดู
ของแท้เหรอ แต่ว่ามันมันกุยอย่างนี้เลยนะมันเป็นแฟชั่นเหรอ
ตำหนิตำหนิใช่ มันน่าจะ
หนูไม่รู้ว่าเขาทำเป็นแฟชั่นตั้งใจหรือว่าไม่ตั้งใจพี่ว่าเขาไม่เขามันขาดว่ะพี่ว่าเป็น feel แบบ ขาดหน่อยปะ
ฝั่งนี้ก็มี
แต่มันใช่นะเพราะว่ามันเหมือนแบบปักอะ
อุ้ยแม่เสียดายมากเลยมันพอจะชุนหรือมันพอจะเย็บได้อีกปะ นะป้ายนี้แม่ ป้ายนี้ คนเลิศป้ายแบรนด์เดียวกับไลเออ
คอตอดอ
เออคอตอดอ อุ้ยแต่เซิร์ฟเยอะมากเลยนะบาปมากปกติก็เปิดงานญี่ปุ่นกันลิ้นเซิร์ฟลูกละเป็นหมื่นแม่แพนด้าทำได้ มาให้อยู่ในกระสอบ แปดพันเก้าร้อย ถ้าลูกสี่สิบห้าโลรู้สึกหนูขายอยู่ลูกละ สี่พันเก้าร้อย นี่แหละลูกค้า สี่พันเก้าร้อย นะคะสี่สิบห้ากิโลก็หมดเกลี้ยงตลอด วันนี้แม่แม่เห็นรีวิวแล้วอยากได้เอาเลยหนูเหลือแค่ลูกรีวิวแล้วนะหนูเหลือแค่ลูกรีวิวลูกสุดท้ายค่ะรหัส ซี เอฟ มา
นอหนูหนึ่งสองค่ะ
นอหนูหนึ่งสองนะคะพี่ ขาสั้นชาย เอ็ม สิบสอง นะคะ ขาสั้นชาย เอ็ม สิบสอง นะลูกรีวิวลูกสุดท้ายแล้วนอหนูหนึ่งสองนะคะลูกค้า
นอหนูหนึ่งสองโซเอาค่ะ
โซเอาค่ะขอบคุณค่ะ นะคะเหลือแค่ลูกสุดท้ายแล้วจริงๆลูกค้าแล้วผ้าดูดิผ้าโคตรใหม่ เคยอยากหาอยู่นะลูกค้าตอนนี้หนูแจ้งเลยนะป้ายหมีหนูอ่ะไม่ได้เอามาเพิ่มแล้วแล้วก็มีลูกค้าเขาอยากได้เป็นแบบขาสั้น cotton ชายเวทปอยชายขาสั้นอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม กำลังไปหามาอยู่นะลูกค้านะก็อาจจะเดี๋ยวเป็นอเมริกาป้ายอื่นป้ายใหม่ไปหามาอีกแม่ไปหามาอีกไม่ต้องกลัวหนูจะหาของที่ดีขึ้นในราคาที่ดีในราคาที่ถูกมาให้แน่นอนลูกค้าสัญญา <laughs> สัญญากับลูกค้าแล้วแม่ตัวไหนจริงๆป้ายหมีอ่ะเขาสวยนะเขาสะอาดเขาเกรดดีแต่ว่าเกรดดีอ่ะก็แลกมาด้วยราคาที่สูงแต่ว่าพ่อค้าแม่ค้าบางทีก็ไม่ได้เอาไปขายแพงมากเนาะแม่ตลาดตลาดมือสองมันเยอะนะคะเราก็เข้าใจลูกค้าบางทีเราก็อยากจะขายในราคาที่ถูกขายในราคาต้นทุนที่ลูกค้าจะต้องไปต่อได้ด้วยอ่ะแม่อืมตอนนี้ป้ายหมีก็เลยแบบว่า อาจจะตัดช้อยออก <laughs> เดี๋ยวไปเอาหาป้ายใหม่มาให้ลูกค้าไปสอแสวงหางานสวยๆถูกๆมาให้อีกเนาะลูกค้าบางคนบางคนเสียใจมากเลยอ่ะโทรมาหาแอดมินแล้วแจ้งว่าแบบ หมีไม่ได้มาเพิ่มแล้วนะแล้วลูกค้ารอ cotton ชายรอป้ารอกางเกงยีนชายเยอะมาก รอเสื้อยืดอย่างเงี้ยเสื้อยืดสามเบอร์อย่างเงี้ยรอกันนะคะ ไม่เป็นไร <laughs> ปีหน้าเอาใหม่ <laughs> เดี๋ยวไปหามาให้ใหม่ลูกค้านะคะตัวนี้ก็ฝากไว้ด้วยป้ายเชอรี่ M เอ็ม หนึ่งสอง นะคะ เอ็ม หนึ่งสอง เห็นรหัส เอ็ม หนึ่งสอง ของ Panda หรือเชอรี่แม่รอ F ได้เลยมันคืองานประมาณนี้มันคืองานขาสั้นชายนะคะลูกค้าที่เชียร์ให้เอาไปมากเชียร์ให้เอาไปมากๆเลยลูกค้า นะคะได้เอามาทำรีวิวในล็อตเก้าสิบโลนะแม่ไม่รู้ตู้หน้าจะได้ทำอีกหรือเปล่าก็ เก็บรีวิวไว้ให้มากที่สุดเนาะนะคะทุกรหัสทุกรหัสเลย นะเราเหลืออะไรอีกที่ยังไม่ได้รีวิวครับน้องๆสเวตเตอร์เด็กเอ้ยเดี๋ยวมีงานเด็กด้วยนะลูกค้ามีแม่แม่ลองงานเด็กในไลฟ์สดไหมแต่ว่าจะเป็น feel งานกันหนาวนิดนึงนะคะ feel งานกันหนาวนิดนึง ลูกค้างานเด็กตอนนี้ถ้าใครอยากได้งานราคาประหยัดประหยัดพลอยมีแนะนำนะลูกค้า ซี ดับเบิลยู ศูนย์ สอง ซี ดับเบิลยู ศูนย์ สอง Panda สี่สิบห้ากิโลลูกละ หนึ่งพันเก้าร้อย เป็นงานรวมงานเอ่อเสื้อผ้าฤดูหนาวของเด็กเลย ตัวละ หนึ่งพันเก้าร้อย นะลูกค้า สายไลฟ์สดคือชอบมากเลยเมื่อเช้าลูกค้าก็ขึ้นลาล่ามูไปอีกสิบลูกนะคะ เปิดบิลกันทีแม่เปิดทีละสิบลูก เอาไปให้ได้เยอะๆเลยลูกค้าตัวนี้เอ่อแม่น้องนิชาตัวนี้แพนด้าเออไม่ได้จะบอกแพนด้าแยะ
เชอรี
เชอร่รี่ เอ็ม สิบสอง รหัส เอ็ม สิบสอง ค่ะพี่นะถ้าแพนด้าก็สี่สิบห้าโลถ้าป้ายเชอรี่ก็เก้าสิบโลค่ะนะคะราคาเก้าสิบโลอยู่ที่เอ่อ เท่าไหร่นะ แปดพันเก้าร้อย
มัน ใช่
แปดพันเก้าร้อย ลูกค้า แปดพันเก้าร้อย นะคะ แปดพันเก้าร้อย ขาสั้นชายต้องรออะไรบ้างถ้ามาซื้อกับโกดังหนุ่มนะพี่ขาสั้นชายรหัสที่พี่จะเล่นได้ก็คือรหัส เอ็ม สิบสอง ตัวนี้เลยแล้วก็ เค ดับเบิลยู อี สี่หนึ่งศูนย์ นะคะ เค ดับเบิลยู อี สี่หนึ่งศูนย์ ญี่ปุ่นอันนั้นก็ขายดีมาก นะคะขายดีแบบมากๆลูกค้าลูกละร้อยโลร้อยโลลูกละหมื่นเหมือนกันนะคะลูกละหมื่นมีทอนนิดนึงเออมีปลายๆนะคะรอชุดนอนได้เลยเบสบอลยังไม่หลุดเลยค่ะพี่ เบสบอลยังไม่หลุดเลยมาแค่สองลูก หนูอยากได้มากเลยนะ ลูกค้า แต่ว่าเอาไม่ได้นะต้องให้ลูกค้าก่อน หนูก็รอวันไหนที่มันจะมีมาเยอะๆอยู่เหมือนกัน <laughs> รอวันไหนที่มันจะมีมาเยอะๆมากเลยอ่ะเบสบอลน่ะหนูก็อยากได้ไปขายมากเลยอ่ะลูกค้า สวยมากแล้วยิ่งถ้าหน้าหนาวแบบนี้ยิ่งขายได้ง่ายขายดีมากๆเลยอ่ะลูกค้าโคตรเสียดายเลยเนาะมาน้อยนะแจ็คเก็ต fur ไปหมดยังคะพวก fur ไปหมดแล้วค่ะลูกค้า fur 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 หมดแล้วนะลูกค้าอ๋อต้องรอ ตู้สี่สิบห้าโลนะคะ รอตู้สี่สิบห้าโลแต่ว่าเดี๋ยวหนูดู ดับเบิลยู ยี่สิบห้า บี ดิ เดี๋ยวหนูเช็คให้นะว่า fur อ่ะเผื่อมีงานญี่ปุ่นหลุดหลุดอยู่เช็คให้ก่อนแป๊บนึง นะคะแจ็คเก็ต fleece ลูกค้าแจ็คเก็ต fleece น่าจะเหลือถ้าเอาได้เลยนะ
แค่ดับเบิลยู อี ใช่ไหมคะพี่ หรือว่าป้ายโค้ด
โกด
โค้ดหมดแล้วค่ะพี่
โกดหมดเคดีหมดไหม
หมด
หมดโอเคหมดทุกตัวโอเคเดี๋ยวเช็คแจ็คเก็ต fleece ให้ลูกค้าก่อนเพราะว่าแจ็คเก็ต fleece ลูกใหญ่ๆตอนนี้จะมี แค่ วาย ซี นะคะ วาย ซี สามหนึ่งสองเลยลูกค้าแจ็คเก็ต
โอ้มาแบบ
fleece ลูกแปดสิบกิโล สามพันเก้าร้อย นะคะจะเหลือแค่อุ้ยเหลือแค่รุ่นนั้นเลยอุ้ย เอ็ม แอล บี ที่มี T ต่อท้ายด้วย
อือหือ
นี่สวยจัดลูกค้า เอ็ม สิบสอง นะคะ Panda เอ็ม สิบสอง Cherry เอ็ม สิบสอง จะไปบอก Panda กี่จะเลิกพูดว่า Panda กี่โมง พูดแต่มันคือโรงงานเดียวกันลูกค้ามันคือโรงงานเดียวกันนะคะโรงเดียวกันแต่เป็นแพ็กเกจแบบเก้าสิบกิโลในกรีด้านหลัง
กี้ครับ
นะคะ กางเกงคาโก้เกาหลีเกาหลีหมดนะคะพี่เกาหลีหมด วาย ซี น่าจะถึงประมาณเออสองอาทิตย์ค่ะ นะ วาย ซี มีสั่งโรงงานไปสองตู้คอนเทนเนอร์ลูกค้าน่าจะอยากให้มาถึงไวๆอยู่อยากให้ถึงไวๆเลยประมาณน่าจะแต่น่าจะประมาณ เกือบสองอาทิตย์ลูกค้าตู้น่าจะมาพร้อมกันหมดเลย นะคะพลอยคิดว่านะเพราะว่าอย่างจีนตอนนี้เขาก็เร่งส่งเอ่อจากที่ต้องมาประมาณอีกทีคือสิ้นเดือนใช่ไหมน่าจะถึงอ่ะน่าจะถึงแล้วลูกค้าใกล้ๆใกล้ๆโหลดมาหมดแล้วอ่ะแม่โหลดลงเรือกันมาหมดแล้วรอได้เลยนะคะลูกค้าไวๆเร็วๆนี้แน่นอนนะคะตัวนี้อ๋อคาโก้ใช่ไหมถ้าคาโก้ราคาอยู่ที่
เออเช็คให้ค่ะ
เก้าพัน เท่าไหร่นะ
Yeah.
เจ็ดสิบห้า ซี เดี๋ยวพอเช็คราคาให้นะคะลูกค้า
Essential
ไปปะ
ไป
เออ Essential ค่ะแม่ Essential อ่ะมันเป็นแบรนด์ที่แบบพวกดาราใส่ พวกเนี้ยแบรนด์แพงนะแบรนด์ street เหมือนกัน มันเป็นพวกแบรนด์แบบฝากฝากเกาหลี street สเก็ตอย่างเงี้ยลูกค้า
คาโก้อยู่ที่เก้าพันเก้า
อ่ะถ้าเป็นตัวคาโก้นะพี่นะ เก้าพันเก้าร้อย บาทค่ะพี่คาโก้ขายาวของอันนี้ราคาจีนนะราคาของจีนนะพี่ เก้าพันเก้าร้อย แต่ถ้าเป็นกระสอบพวกเกาหลีอ่ะหนูจำได้หนูขายอยู่ประมาณ หมื่นสองพัน ละ หมื่นสอง หมื่นสาม ประมาณนี้ลูกค้าแต่ถ้างานญี่ปุ่นก็จะเริ่มที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทค่ะพี่นะคะ แต่ปีนี้งานจีนเขาตีตลาดจริงๆเนาะลูกค้าเนาะหลายๆคนลูกค้าหนูเป็นแฟนพันธุ์แท้เป็นแฟนคลับงานญี่ปุ่นมาทั้งชีวิตอะพอได้ลองป้ายจีนแพนด้าหรืออะไรเงี้ยก็คือแบบชอบไปเลย
ใช่
รีวิวตัวนี้ราคา แปดพันเก้าร้อย ค่ะลูกค้า แปดพันเก้าร้อย แต่ว่าโซเอาแล้วนะลูกค้าจ๋า โซเอาแล้วนะแต่ว่าหนูเก็บหนูขอเก็บรีวิวไว้นิดนึงกางเกงขาสั้นชายของของเอ่อป้ายเชอรี่ค่ะ ป้ายเชอรี่ลูกค้าสภาพดีส่วนใหญ่จะเป็นเอว smock หมดเลยเอวยางยืดหมดเลยลูกค้าอันนี้ของของเชอรี่นะ เชอรี่ พี ดี โรงงานเดียวกันนะคะ ฝากเลยฝากเลยแม่ตัวขายดี งานดีอันนี้งานแลปักหมุดจดรหัสไว้ได้เลย เอ็ม สิบสอง นะลูกค้านะเพราะว่าปกติถ้าขาสั้นชายอีกตัวหนึ่งที่แย่งชิงเป็นศึกเป็นสงครามเลยก็คือ สี่หนึ่งศูนย์ นะคะถ้าคนรู้บางคนรู้ไหวตัวทัน <laughs> ไหวตัวทันขยับมามาเอาแพนด้าแทนได้นะลูกค้านะ ราคาดีเลย ลูกค้า
เขาจะมัดยังไงพี่เชือกเยอะขนาดนี้
ก็อาจจะเป็นงานพ่วงงานแบบพร้อมกัน เป็นงานพร้อมกันหรือไม่ก็แบบมัดเชือกตายไปเลยให้มันรู้แล้วรู้รอด รู้แล้วรู้รอด นะคะอีวิสุเหรอ อุ๊ย ป้ายปะ
อ๋อถูกใช่
ต้องเช็คก่อน อุ๊ยอีวิสุค่ะ แม่แรงมาก
ไม่แตกเลย
เดี๋ยวสกรีนเต็มตูดเลยนี่ สกรีนเต็มหลังเลย
ไม่แตก
โอ้โห เท่มาก นี่ จดเลย เอ็ม สิบสอง ลูกค้า ขาสั้นผู้ชายนะ ขาสั้นผู้ชาย เอ็ม สิบสอง ลูกค้าค่ะ จดรหัสเลยของดีจริงอันนี้
เอ็ดวินครับ
ตีแตกมาก เอ็ดวินค่ะด้านหลังนะคะ เอวสม็อกสม็อกเยอะๆ อ่ะ ลูกค้าคร่าวๆประมาณนี้แล้วกัน เนาะ เดี๋ยวเราไปต่องานตัวถัดไปกันค่ะ ของงานเด็กนะ ซี ศูนย์ เก้า อันนี้เราขายอยู่เท่าไหร่ มีราคาในระบบยัง
สี่ศูนย์เก้าใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ตัว ซี ศูนย์ เก้า เก้าสิบกิโล เป็นงานมาใหม่ลูกค้า
เหมือนมีในระบบแล้วพี่
โอเค นะคะ
ขายอยู่ที่ห้าพันเก้าค่ะ
ห้าพันเก้า โอเคนะคะ มาอันนี้พรีวิว rerun อีกรอบนึงนะลูกค้านะ rerun rerun อีกรอบนึงนะคะ ขาสั้นชาย ขาสั้นผู้ชายลูกค้า ของสวย หัวเยอะสภาพดีด้วยนะคะ เน้นไปทางเอว smock นิดนึงเนาะแต่ทรงแฟชั่นสวย อันนี้ทรงไม่แก่เลย ทรงไม่แก่วัยรุ่นได้ลูกค้านะคะ วัยรุ่นวัยรุ่นได้เนี่ย เอวอย่างนี้ นะคะ สวยนะคะ ลูกค้าขา นี่ ใคร F ได้อย่าปล่อยหลุดเด็ดขาดเลยนะ เอ็ม สิบสอง นี่คือตัวแรตัวในตำนานลูกค้า เป็นตัวในตำนานไปซะแล้ว แต่คือของสวยจริง